สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอปตัวนี้นะครับ เป็นแอปเล่นเกมเก็บคะแนนนะครับ เอาคะแนนที่เราได้มามาแลกเป็นเงินเข้า True Money ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ก็นะครับผมจะถอนเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นเกมนะครับ ทุกคนก็เป็นเกมปาหินประมาณนี้นะครับ ให้มันโดนนะครับ ผมสัตว์นี้นะครับ เราก็ต้องนะครับผมตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับผมในการผ่านด่านนั่นเองนะ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้เป็นคะแนนตรงนี้มาสามารถนะครับผมเอาไปถอนเข้า True Money ได้เลยนะครับ แล้วการถอนมี 2 แบบนะครับ ทุกคนจะมีนี่นะครับ ทุกคนเป็นแบงค์นะครับกับเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนรับแบงค์เบื้องต้นก่อนเลยมากดที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนกดเข้าไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับก็มาใส่ ID ตามนี้นะ นี่นะครับผมสามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับ 42152299 นะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ 30 แบงค์นะครับผมตรงนี้นะครับ แนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีแอปเดี๋ยวเราก็ไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสอนให้ละเอียดเลยนะ แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนนี่นะครับกดเข้ามาที่คำอธิบายนะครับ จะเห็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับผมคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตรงความคิดเห็นตรงปักหมุดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม2ลิงก์นี้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรากดดาวน์โหลดด่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะพาเราเข้าไปที่ Google Play Store นะครับ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมแอปมีชื่อว่า Crazy Rock นั่นเองนะครับ เป็นแอปถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แอปอันตรายนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play เลยนั่นเองนะ
พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะให้เรานะครับผมเลือกเข้าสู่ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Google นั่นเองนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แอปตัวนี้นะครับผมก็เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวให้กับทุกคนนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ มันเป็นแอปนะครับผมเล่นเกมเก็บสะสมคะแนนเหรียญนะครับแลกเปลี่ยนเป็น True Money ได้นะครับทุกคนสำหรับวิธีการเล่นเกมนะครับผมสามารถกดเริ่มเกมตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นเกมนะครับผมยิงประมาณนี้นะครับ เราเล็งให้มันครบนะครับผมประมาณนี้นะเห็นไหมครับทุกคนสำหรับการเล่นเกมนะครับดูด่านต่อไปบ้างนะครับ ทุกคนอันนี้ก็มีสิ่งกีดขวางด้วยนะครับเราก็ยิงสิ่งกีดขวางไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มายิงลิงอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะได้นะครับผมเป็นคะแนนเหรียญมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแต่ละอย่างบ้างนะครับ ผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับ ผมทุกคนนี่นะครับที่เป็นรูปคนยิ้มยิ้มตรงนี้นะครับ ผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมใครนะครับผมที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สามารถนะครับผมมาใส่เลข ID ได้นะครับ ทุกคนนี่นะครับผมสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ 42152299 เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับมาอยู่ที่ 30 คะแนนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นรางวัลนะครับที่ทางแอปเขามีให้นะครับ ทุกคน สำหรับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับนะครับผมอันข้างล่างนะครับรางวัลใหญ่นะครับผมที่เขาบอกนะครับผมลองกดเข้าไปดูนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นรางวัลคะแนนแบงค์นั่นเองนะครับผมเป็นคะแนนสีเขียวนะครับก็ถ้าเราเล่นผ่านระดับนะครับผมตามที่เขากำหนดไว้นะครับเห็นไหมครับสะสมนะครับผมผ่าน5ระดับเราก็จะได้มาอยู่ที่50คะแนนนะครับหรือว่านะครับทุกคนก็ผ่านนะครับผม15ระดับเราก็จะได้อยู่อีก50คะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมผ่านระดับก็คือการเล่นเกมผ่านด่านตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับการเล่นเกมตรงนี้เราสามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนั่นเองนะครับใช้เวลาว่างของเรานะครับทุกคนแบบเบื่อๆก็มาเล่นได้นะส่วนงานนะครับผมข้างล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้นะสำหรับงานนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นพวกนะครับผมภารกิจต่างๆประจำวันนะครับตรงนี้ก็สามารถนะครับผมทำได้ทุกวันนะครับมันก็จะมีนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าผ่านระดับหรือว่าเล่นแอปของเขาเวลาออนไลน์ให้ครบ30นาทีก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะได้นะครับผมเป็นของขวัญรางวัลพิเศษพวกหอยพวกชิ้นส่วนต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับสามารถนะครับผมเข้ามารับชมดูได้เลยนะครับก็เราก็ลองมาศึกษาเล่นดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนั่นเองนะ ส่วนพวกนี้นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูได้นะครับมันจะเป็นงานตอบโต้นะครับสำหรับงานตอบโต้ตรงนี้นะครับเพียงแค่เรานะครับผมทำการเปิดทิ้งไว้นะครับทุกคนจะเห็นนะครับผมว่าหลอดตรงนี้นะครับถ้ามันครบเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเป็นเหรียญคะแนนเสร็จนะครับผมจากการทำภารกิจตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าหลอดนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะครับหรือว่าประมาณว่าเขาให้เราดูโฆษณานะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนหลังจากนะครับผมที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับเราก็จะได้รับเป็นเหรียญคะแนนมานั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาทำได้สำหรับใครที่สนใจนั่นเอง แล้วสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับกล่องสมบัตินะครับผมเราก็สามารถนะครับรับเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมเราก็ต้องเก็บสะสมนะครับผมพวกหอยพวกเพชรนะครับผมก็จากการที่เรานะครับผมทำภารกิจงานตอบโต้ต่างๆตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนว่ามันจะได้นะครับผมรับเป็นพวกหอยพวกเศษชิ้นส่วนตรงนี้มาเราก็เอามาทำภารกิจตรงส่วนนั้นได้นั่นเองนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปมงกุฎกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้จะเป็นรางวัลเพิ่มเพื่อนฝ่ายบริการลูกค้าใน Facebook นะครับเราจะได้รางวัลนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นรางวัลเพิ่มเพื่อนตอบแทนนะครับเราสามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเพิ่มเพื่อนนะครับผมแล้วก็ส่งโค้ดตรงนี้ให้เขาก่อนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววิธีการทำนะครับเราคัดลอกสำเนาตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เปิดที่ Facebook แบบนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปเพิ่มเพื่อนเขานะครับแล้วก็มากดที่ส่งข้อความตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ใส่โค้ดของเรานะครับผมที่ก๊อปมาตรงนี้ให้กับเขานะครับนี่นะครับเขาก็จะทำการปลดล็อกให้กับเรานั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปในแอปนะครับ
นี่นะครับเขาจะปลดล็อกนะครับผมเป็นรางวัลตรงนี้เราสามารถกดรับได้แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนง่ายๆนะครับผม
แล้วสำหรับการถอนแลกเปลี่ยนนะครับผมก็มี 2 แบบนะครับจะมีคะแนนสีเขียวนะครับผมเป็นคะแนนแบงก์กับคะแนนสีเหลืองก็เป็นคะแนนเหรียญนั่นเองนะครับมันจะเข้า TrueMoney Wallet โดยตรงเลยนะครับผมขั้นต่ำนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10 เท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถแลกเปลี่ยนได้แล้วนะครับใครที่สนใจอยากทำนะครับผมก็รีบเข้ามาทำกันได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่นั่นเองนะเดี๋ยวมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามผมได้เลยในใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ